โอเคนะผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมตอนนี้นะครับช่องผมก็กลับมา 100% แล้วนะครับหลังจากที่โดนแฮ็กช่องไปนะครับผมหลังมันทำผมไว้เจ็บแสบมากนะครับก็คือแฮ็กช่องผมไปนะครับแล้วก็ไปไลฟ์สดอีลอนมัสอะไรประมาณนี้นะตอนนี้ก็กลับมา 100% แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับมาลงคลิปตามปกติแล้วนะครับโอเคนะครับก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสคริปต์วันนี้ผู้ที่ผมจะมาแจกก็จะเป็นของ map Blox Fruits นะครับก็จะมีชื่อว่า Blue X Hub นั่นเองนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะเป็น new version นะครับก็คือเปลี่ยนแปลงในส่วนของหน้าต่างสคริปต์มาใหม่นั่นเองนะครับในส่วนของเมนูสคริปต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเราก็สามารถเลือกอาวุธได้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมี Big Mob ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเมนูต่อมาก็จะเป็นเมนู main นะครับเราสามารถเลือกฟาร์มได้นะครับจะมีฟาร์มเลเวลฟาร์ม bone ฟาร์มเค้กนั่นเองนะครับเมนูต่อมาก็จะเป็นการทำไอเทมนะครับสามารถทำฮาคิสีแล้วก็ทำดาบต่างๆได้นั่นเองนะครับต่อมาเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ C Event นะครับผมมันก็จะมี C Event แล้วก็ทำเผ่า V2 ด้วยนั่นเองนะครับผมเนี่ยมีไล่ลิเวียนทานด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการหาเกาะปล่องภูเขาไฟนั่นเองนะครับเราสามารถกดคลิกนี้นะครับผมเพื่อซื้อเรือนะครับแล้วก็ขี่เรือไปหาเกาะปล่องภูเขาไฟได้เลยนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง auto farm ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเลือกเป็นฟาร์ม bone นะครับผมแล้วก็กด start farm ไปได้เลยนะครับมันก็จะมีการรับ quest อัตโนมัติแล้วก็จะไปทำการ auto farm ให้เราแบบนี้เลยนะครับความไวในการฟาร์มของสคริปต์ตัวนี้นะครับบอกเลยนะว่าไวมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์อีกด้วยนะครับผมก็ถือว่าสะดวกสบายในการเล่นมากๆนะครับผมใครนะครับที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรมาให้ดูมากนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ